ดูนะคะ อ่าเสียงอาจารย์สอนนะคะเดี๋ยวดูจะมาปั๊บแล้วก็ระบบเสียงนะคะ ไปอีกรอบหนึ่งแยกเสียงออกนะคะวิดีโอเสียงอาจารย์ นี่นะคะ เห็นไหมคะเสียงจะเบาใช่ไหมคะเสียงจะเบา เคาะหนึ่งครั้งนะคะระบบเสียงนะคะดันเสียงทั้งหมดอันนี้คือดันเสียงทั้งหมดมาสักสามร้อยก็จะดังขึ้น แต่มันจะมีเสียงน้อย แล้วเราก็ปิดไป เห็นไหมคะทีนี้เราอยากได้เฉพาะบางช่วงใช่ไหมคะให้ดังขึ้นอีกนะคะเช่นช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยที่แกเล่าถึงตรงเนี้ยมันเบาดังขึ้นอีกดูก็จะ mark จุดหนึ่งกับจุดสองตรงเนี้ยเพื่อดันเสียงระหว่างเนี้ยค่ะให้ดังขึ้นมาแบบนี้ นะคะ มันมันอาจจะ ถ้าอธิบายไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยแบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะปุ๊บแล้วดุมก็ดันมาประมาณนี้นะคะกดอีกรอบนึงดันเพิ่มจากเดิมนะคะจากเดิมสามร้อยแปดสิบไปเป็นสักหกร้อยแบบนี้เนี่ยค่ะแล้วตรงนี้ค่ะระหว่างนี้ที่ดุมดันมานะคะหกร้อยหมดเลยนะคะ มันจะดังยาวไปเลยหกร้อยแล้วดุมก็ mark กักไปเหมือนเดิมนะคะ mark กักไว้เหมือนเดิมเห็นไหมคะแต่ดุมไม่ปรับกดถูกใจแล้วมาตรงนี้ค่ะนี่ตรงนี้เดี๋ยวก็กดอีกนิดนึงแล้วก็เพื่อเพื่อลดลงนะลดลง ตรงช่องว่างตรงนี้ค่ะดุมก็จะกดส่วนมากดุมจะลดเพราะมันเป็นเสียงน้อยเสียงน้อย แต่ถ้าโดยทั่วไปแล้วก็จะตัดเลยค่ะตัดเลยโอเค เคาะ ค่ะ ภาพ
อาจารย์ค่ะภาพมันหลุดจอ
อ๋อภาพหลุดอีกแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้มีความตอนแรกๆอาจจะงงๆนะคะ แรกๆอาจจะงงๆเพราะมันละเอียดจริงๆอะค่ะน้องบางท่านที่ที่ตัดต่องานดูเรียนมาสี่ปีคุณป้าไม่ต้องกังวลนะคะถ้าวันเดียวคุณป้าได้เลยอะค่ะเด็กพวกนั้นจะจะหงุดหงิดมากเลยโกรธอะค่ะว่าคุณป้าเรียนวันเดียวแล้วเก่ง
ไม่งงนะ
เก่งได้ยังไงนะคะนะคะเขาเขาใช้เวลามาเกือบปีบางคนนะคะ
<laughs>
mix เสียงไม่ได้นะคะคราวนี้ต้องใช้หูในการ
หมายถึงนิเทศศาสตร์เขาเรียนแบบละเอียดขนาดเนี้ย
เขาเขาไม่ได้เรียนละเอียดส่วนมากครูสั่งให้ไปทำ
อ๋อ
นะครูสั่งให้ไปทำกันเด็กก็ก็จะต้องไปมั่วๆกันนะคะเนี่ยค่ะถ้าครูท่านไหนแบบว่าจบมาเป็นอาจารย์เลยเขาก็จะ ไม่ไม่รู้กระบวนการอย่างเช่นอของมอปัตตานีนะคะอาจารย์นัทอาจารย์หลายท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งผู้หญิงที่ดูรู้จักเชิญมาแกจบอังกฤษแต่มาสอนนิเทศแต่เรียนโทเรียนด็อกเตอร์อย่างเงี้ยแกได้แต่เรียนแกก็เลยจะถามว่าเอ้ยพี่ดูมอันนี้เรา เด็กตัดกับ CapCut แต่ด้วยความที่ระบบมันสอนให้เด็กตัดกับ Premiere ดูมาว่ากระบวนการตัดต่อที่เราทำงานจริงอะค่ะไม่ไม่จำเป็นเครื่องมือไม่มีความหมายเลยเพียงแต่ว่าผลสุดท้ายอะเล่าเรื่องอะมันมีความหมายมากกว่าคือฉะนั้นแล้วการตัด CapCut จะมองว่ามืออาชีพไม่มืออาชีพไม่ได้เพราะว่าถ้าเด็กมันมืออาชีพคิดมืออาชีพทุกอย่างมืออาชีพแล้วก็ทำ CapCut ได้ดีเท่าแล้วทำโปร Premiere เนี่ยทำตัดไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยแล้วถามว่าใครจะซื้องานโปรดิวเซอร์ซื้อกับ CapCut นะคะไม่ได้มองเครื่องมือ แต่อาจารย์อาจารย์เหล่านี้เขาจะเอาเครื่องมือมานำก่อน ว่าอันนี้ผ่านนี้ผ่านแต่สำหรับดูมแล้วตอนที่ทำของกรมนค่ะสื่อสร้างสรรค์เมื่อสองปีที่แล้วค่ะดูมบอกเลยว่าเขาอะจะให้รางวัลไม่เท่ากันกับเรา
อืม
ของของทีมงานดูมนะคะมีทั้งของคุณหมอนะคะ พี่ของหนูทำกับตอนนี้ รายการช่องห้าอยู่แล้วก็ดูป่าใหญ่ครีเอชั่น ทำกับ ดี เอ็ม บริษัทของคุณหมออะไรเงี้ยหลายคนเลยเราอยู่ในวงการสื่อที่เรามาจัดพวกนี้ค่ะ แต่เราเชิญอาจารย์มาเนื่องจากว่าเป็นนักวิชาการให้เครดิตตรงนั้นนะคะเข้ามาผลสุดท้ายการตัดสินกับเขากับเราจะต่างกัน
อืม
เราอะเห็นจากการเล่าเรื่อง โรงเรียนสทิงพระวิทยาทำดีมากเลยนะคะแต่เขาจะไปให้โรงเรียนหนึ่งถ่ายภาพไม่ได้ดีเลยแต่แค่ทำเป็นสารคดี ธรรมดาซึ่งมันเป็นโบราณแล้วสำหรับเราเนี่ยฉะนั้นแล้วเราลงความเห็นกันแล้วโอเคเราเราคิดเหมือนกันแต่เขาคิดไม่เหมือนกันเพราะว่าประสบการณ์ของอาจารย์เขามีประสบการณ์ด้านการสอน
อืม อืม
แต่แต่เรามีประสบการณ์จากการทำงานกับลูกค้าการซื้อของเพราะงานพวกนี้ค่ะลูกค้าต้องซื้อ
อ๋อ
ถ้าทำแล้วลูกค้าไม่ซื้ออ่ะไม่ไม่ได้ ไม่เหมือนกับเรียนหนังสือที่ทำเพื่อให้ตรงตามเหมือนเหมือนเนี้ยทำไมดูมถึงสอนตามวิชาการไม่ได้เพราะว่าดูมเรียนมาสี่ปีพอดูมไปทำงานทุกอย่างต้องเผาทิ้งหมดเลยอะค่ะ
อืม
ลูกค้าเท่านั้นเป็นคนตัดสินช่องทุ่งแสงตะวันก็เหมือนกันคนที่ตัดสินก็คือคุณประวิตรมาลีนนท์จะผ่านหรือไม่ผ่านต่อให้มันดีสมบูรณ์แบบเด็กจุฬานิเทศคิดมาเรียบร้อยคิดมาหนึ่งปีละแต่ถ้าคุณประวิตรว่าให้ไปเพิ่มตรงนี้เราก็ต้องไปเพิ่ม
อืม
ต่อให้คุณประวิตรจบบริหารมาแต่เขาอยากให้ไปเพิ่มเราก็ต้องไปเพิ่มเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญเลยคือการขายงาน ผู้ซื้อเท่านั้นที่จะพอใจค่ะเหมือนคุณป้าเงี้ยผู้ซื้อพอใจแสดงว่าเราประสบความสำเร็จแล้วค่ะนะคะมันมันจะเหมือนกันกับอาจารย์ถวันดัชนีบอกเลยผลงานของผมต่อให้สวยให้ตายแค่ไหนถ้าเกิดผู้ซื้อไม่พอใจมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จค่ะนั่นแหละเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะคะฉะนั้นแล้วเครื่องมือพวกนี้ค่ะมันมันคือแค่เครื่องมือทุกครั้งเลยนะคะพี่ตัดกับอะไรก็ได้เหมือนที่พี่บอกค่ะ
เอ้าอาจารย์ครับแล้วทำไมพอเราแบ่งเป็นเป็นสมมติแบ่งเป็นสามเฟรมนี่นะ
ค่ะ
แล้วว่าไอ้เฟรมแรกเราให้เสียงเบา
ค่ะ
ทีนี้พอเราเลือกเฟรมที่สองให้เสียงดังไอ้เฟรมที่สามมันก็ดังด้วย
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะถ้าถ้าเราคัดสามเฟรมใช่ไหมคะคัดสามเฟรมเฟรมที่สามจะไม่ดัง
อ่า เออผมมันมันดังด้วย
อ๋อมันดังหรือว่าหรือว่ายังยังไม่ลงเอ่อคัดไหมคะคัด
คัดคัดครับ
คัดคัดแล้วก็เสียงเสียงเสียงในคลิปเหรอคะ
ครับ
เสียงในคลิป เลือก
เพราะ
ทำ
อ่าอ่าอ่าเฟรมแรกมันให้เบาใช่ไหมครับอ่าที่เราเลือกเฟรมที่สองให้ดังขึ้นมาแต่เฟรมที่สามมันก็ดังด้วยเราเราตัดเราแบ่งนะ
ค่ะ ให้ดังขึ้นมา ดังตาม แต่แต่แบ่งแล้วใช่ไหมคะแต่เลือกจากจากนี้ไหมคะจากเสียงไหมคะหรือเลือกจากเฟรมถ้าเลือกจากเสียงอะค่ะเออมันจะเลือกเฉพาะมันจะเอาทั้งเสียงหมดเลยจะไม่เกี่ยวกับภาพ ของของคุณลุงเลือกจากเสียงตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับครับ
ถ้าเลือกจากเสียงถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าไอ้ตัวตัวไทม์ไลน์นี้จะไม่เกี่ยวกับภาพนะคะ จะจะไม่เกี่ยวกับภาพ ภาพเนี่ยเราปิดไปหมดแล้วสมมติว่าตรงเนี้ยเฟรมเนี้ยค่ะ ดุมอยากให้ดังใช่ไหมคะ แต่ดุมไม่ได้ล็อกเอาไว้ ดุมปรับเป็น สี่ร้อย ใช่ไหมคะ ตุ่มพวกนี้ไม่มีเลยนะคะ ดุมปรับตุ่มเดียว เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ถือว่าเป็นคำถามที่โอเคเลยค่ะ เนื่องจากว่าเหมือนเหมือนเมื่อวานที่ทำให้พี่โจดูใช่ไหมคะ พี่โจเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ เนี่ยค่ะสมมติว่าดุม mark ไว้นะคะ ระดับเสียงมา สี่ร้อย ปุ๊บ ตรงนี้ค่ะ จะดังยาวไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะยาวไปทั้งคลิปเลยนะคะ จะไม่เกี่ยวกับภาพอะค่ะ จะไม่เกี่ยวกับภาพเลย เสียงจะยาวไปทั้งคลิปเลย จนเรามา mark เสียงเองนะ แต่เมื่อไหร่ที่เรามา mix ตรงตรงภาพ เฉพาะเฟรมที่เราตัด มันก็จะดังเฉพาะท่อนนั้นที่เราตัด จะต่างกันนะคะ ถูกถูกต้องแล้วค่ะ คุณลุงถูกต้องแล้ว มันมันจะแยกส่วนกันชัดเจนเลยค่ะ ค่ะ เมื่อมันมันจะไม่ลิงก์กันเสียงกับภาพพวกนี้ค่ะ มันจะไม่ลิงก์กัน เหมือนเหมือนเฟรมนี้เดี๋ยวดุมอธิบายนี่ตรงนี้ใช่ไหมคะปุ๊บคลิปนี้ใช่ไหมคะดุมอยากให้ตรงนี้ดังนะคะ ดังนะคะ ดัง เดี๋ยวดุมปรับ ดุมก็ล็อกไว้เลย เดี๋ยวตรงนี้ศูนย์ไปเลย ตรงนี้ดังหนึ่งร้อย เดี๋ยวดังไปปุ๊บเนี่ยค่ะ ดุมทำแค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ เนี่ยเห็นไหมคะ มาศูนย์เลยนะคะ เพราะดุมปิดไว้หมดเลยศูนย์ เห็นไหม ทีเนี้ยพอดุมพอเฟรมที่สองตรงนี้ค่ะ ดุมไม่ปิด ดุมไม่ปิด ดุมปล่อยเลย มันก็จะดังยาว แต่เมื่อไหร่ที่ดุมกดปุ่มล็อกเอาไว้ว่า ดังถึงเฉพาะเฟรมนี้พอ แล้วเดี๋ยวเฟรมนี้ค่อยๆหรี่ลง ค่อยๆ dissolve ลง ค่อยๆปิดลงนะคะ ใจนะคะปุ๊บ นี่ค่อยๆปิดลงศูนย์ มันก็จะเป็นสี่ตุ่มแบบนี้เลยค่ะ เหมือนล็อกหนึ่งสองสาม ดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะตุ่มลงมานะคะ เพราะว่าภาพกับเสียงจะจะไม่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเสียงอยู่ในคลิปนี้เรามาทำของเฉพาะคลิปนั้นได้ ถึงได้ให้ปิดเสียง เพราะว่าเสียง mix บนภาพกับเสียงเองเลยอะค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็น CapCut โปรแกรมที่ใช้กับสมาร์ทโฟน เราจะไม่ได้เห็น layer ทั้งหมด แต่เมื่อไหร่ที่เป็นโปรแกรมใหญ่ Photo เอ่อ Premiere Edius Final Cut จะเห็นช่องหมดเลยทุกอัน มันจะ mix ง่ายนะคะ อันนี้หลักการมันนะคะ งงงงไหมคะยังยังได้ได้อยู่นะคะ พอพอเข้าใจ แต่มันสำคัญจริงๆนะสำคัญจริงๆนะคะ เดี๋ยวดูจะให้ดูอันหนึ่งบรรยายบรรยายเสียงบรรยาย เสียงบรรยายในของโฟลเดอร์นะคะ นี่แน่เลย
สถาบันพัฒนาฝีมือแรง
อ่าเนี่ยค่ะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
ส
นี่ เดี๋ยวลบก่อน นี่ขยายขยายนะคะ ทุกคนจะเห็นไหมคะ มันจะเป็นคลื่นเสียง ฉะนั้นแล้วตรงนี้ค่ะ เราตัดทิ้งได้เลย เพราะอะไรคะ เสียงมีไหมคะ ไม่มีดูออกได้เลย
ไม่มี
เป็นเป็นพารากราฟ เป็นคำ คำมันจะตัดตุ่มแบบนี้ได้เลย ดูจากตุ่มนะคะ ส่วนมากดูก็จะเห็นจังหวะหรือบีทอะไรก็ตามจะดูจากตุ่มตรงนี้ค่ะ เวลาเปลี่ยนมันจะเป็นฉึบฉึบฉึบนะคะ อันนี้เริ่มเริ่มละเอียดของการปรับเสียงนะคะ เนื่องจากว่าพอตัดไปแล้วค่ะ ทุกคนจะมีเสียงขาดเสียงอะไรบ้างนะคะ ดูนะคะ เวลาดุมทำงานใช่ไหมคะ ดุมจะตัดเสียงนี้ก่อน
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง สงขลา
จะตัดเสียงนี้ก่อน
เป็นหน่วยงานสำคัญภายใต้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวทานนะคะ
กระทรวงแรงงาน ที่มุ่งพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานให้มีทักษะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานยุคใหม่ ที่นี่ให้บริการ
ตรงนี้ค่ะ เราดุมจะไม่ติดแล้วนะคะ ดุมจะแยกเลยค่ะ ตัด เดี๋ยวดุมจะใส่ภาพอื่น ถ้าติดไปปุ๊บ คนไม่เข้าใจละ คนไม่มีอารมณ์ละ มันจะติดติด ทุกคนจะใส่เสียงแล้วติดติดกันหมดเลยใช่ไหมคะ ดุมจะโยกเลยค่ะ โยก โยกไปอีกอันหนึ่งค่ะ เว้นไว้เพื่อใส่ เพื่อใส่ภาพอื่น ให้คนได้อินกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน อาจจะเป็นการเชื่อมไฟนิดนึง ดำใต้น้ำหรืออะไรนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้คนรู้สึกอินกับงาน ถ้าเกิดว่าเราปูไปติดติดปุ๊บนะคะ คนทั้งภาพทั้งเสียง ดูภาพนี้ยังไม่จบ เสียงนี้มาอีกแล้ว อุ๊ย เสียงนี้มาอีกแล้ว ลืมไปแล้วเมื่อกี้พูดอะไร
อืม
มันไม่ เพราะมันไม่ใช่หนังสืออะค่ะ พอมันเป็นวิดีโออะค่ะ มันเนี่ย มันยาวไปปุ๊บ ที่นี่ ทีเนี้ยคนไม่จำแล้ว
ที่นี่ให้บริการฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในหลากหลายสาขา
เราก็เลยย่อ แยก
ทั้งอุตสาหกรรม ช่างเทคนิค เทคโนโลยีดิจิทัล และอาชีพบริการ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
เพื่อยกระดับฝีมือแรงงานไทยให้มี
เดี๋ยวเดี๋ยว คน